วงเดือนเอ่ย พี่ละว่า รักเจ้าสาวทั้ง ดวง โอ้ ดึกแล้วน้อง พี่ขอ ลา ดวง โอ้พี่ เต้นห่วงเพราะรักเจ้าดวงเดือนเดือน
สวัสดีครับ ผมดำรงวงกระโซ่เปาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกชกรศรีวงศ์แพรวค่ะ
พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยาครับ
แหมแหมเปา นายนี่ก็เล่นแล้วหน้าเก่งไม่เบาเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วละแพรวแต่ว่าไม่หรอกคนเราถ้าเราตั้งใจทำอะไรในสิ่งที่เรารัก ผลงานมันก็จะออกมาดีเองแหละเหมือนแพรวไงเมื่อกี้นี้ร้องเพลงเสียงเพราะมากเลย
จริงเหรอเปา แกล้งชมเราหรือเปล่าเนี่ย แต่มันก็แน่อยู่แล้วอะนะ ก็คนมันสวยอะทำอะไรมันก็ดูดีไปหมดแหละ
โอ้ไม่ค่อยเลยนะ งั้นเรามาดวลกันสักเพลงดีกว่าไหม
ได้เลยเปา